น้องทรายนะคะเป็นผู้หญิงทรนงอีกคนหนึ่งนะคะที่ผ่านการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เอง
พิสูจน์ตัวเองกับการ
ค่ะ
ใช่
ทำธุรกิจผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายจนทำให้ทางบ้านยอมรับ
ค่ะ ค่ะตั้งแต่เด็กมาเลยคือถ้าอยากได้อะไรคือต้องทำงานแล้วก็แลก
อืมทำงานแรก
เงินอย่างกวาดบ้าน20
อืม
บาทล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตี่ยฝึกให้แบบเป็นอย่างนี้หมดตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม
แต่ก่อนหน้าที่จะมาเป็น Madame fin หนูก็ทำธุรกิจอะไรหลายอย่างมาเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือทำธุรกิจของที่บ้านด้วยก็คือเตี่ยทำร้านเพชรไม่เคยมีใครขายในออนไลน์ค่ะ
อืม
ทรายเอาเพชร มาขายในออนไลน์ตอนนั้นคือเราเล่น Facebook แล้วก็เรารู้สึกว่า มันน่าจะหาเงินได้จากตรงนี้
แล้วเจเห็นด้วย
แล้วมันเป็นยังไง
เห็นด้วยค่ะตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วย
อ่าอ่าอ่า
โอ
ตอนหลังก็เริ่มเอาเพชรขายใน
้
Facebook ค่ะ
แล้วดีไหมคะตอนนั้น
ดีค่ะดีมากค่ะ
โอ
อื้ ม
ระหว่างนั้นทรายก็จะมีขายแบบขนมญี่ปุ่นนำเข้า
อื ม
เอาวัยเราวัยอย่างเราวัยอย่าง
อาหารเสริม
วัยรุ่นอย่างเรา
เรา อาหารเสริม
อาหารเสริมครีมใช่ค่ะเครื่องสำอางเกาหลีเลยคือขายมา
ครีม
เออ
หมดแล้วค่ะพี่หนูแหม่มเคยทำครีมแบรนด์ตัวเองขายด้วยค่ะ
อ่าฮะ อ่ามาถึง Madame fin เป็นน้ำหอม
ทำไมถึงเป็นน้ำหอมเพราะว่า
หนูไปได้ไอเดียมาจากไหนว่าน้ำหอมดี
เออ
ใช
กว่าอย่างเงี้ย
่
ตอนนั้นมีปัญหากับทางครอบครัวตัวเองด้วยก็คือกับแฟนซึ่ง
ที่มา อืม
ก็แบบเหมือนไปมีเด็กตุกจิกตุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้มี
อือหือ
ฉันไม่ดีตรงไหน
<laughs> ก็มี
ฉันไม่สวยตรงไหน
ใช่ก็มาคุยกันว่าเฮ้ยมันเพราะว่าเราก็ ยังก็ไม่ได้อยากเลิกก็รู้ว่าตัวเองลืมอะไรไป
อืม
บางทีเขาก็แบบว่าเบื่ออะไรที่มันแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มมาดูแลตัวเองน้ำหอมเนี่ยค่ะคือมันมีอยู่กับ
เริ่มคุยกัน
บ้านเรามานานแล้วแล้วก็เริ่มอ่านผลงานวิจัยเริ่มอ่านรีวิวของเขาสรรพคุณ
อืม
ค่ะ
ของเขาเราก็เลยเฮ้ย ลองดูเพราะว่าจริงๆแล้วที่เมืองนอกเนี่ยเขาใช้น้ำหอมใช้กลิ่นในการบำบัด
อืม
ด้วยการคนนอนไม่หลับลดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยถ้ามาทำให้เราช่วยแบบผ่อนคลายเรื่องงานบ้างคลายเครียดเรื่องตรงนู้นตรงนี้บ้างใส่คิดว่าชีวิตรักมันน่าจะแบบ
อืม
โอเคขึ้น
อืม
เพราะว่ามันลดความเครียดลดความกดดันอะไรหลายอย่างหลายอย่างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่คิดว่าผู้หญิงหรือคู่รักทุกคู่อะค่ะคือมัน
อืม
อ่า
จำเป็นมากพี่หนูแหม่มในเรื่องตรงนี้บางทีแบบไม่ได้ไม่รักกันนะคะแต่ว่าเรื่องสถานการณ์ความเครียดเรื่องการงานใช่ค่ะ
มันเดิมๆเดิมๆอะเนาะ
มันมาเจอแต่อะไรที่แบบซ้ำๆอะไรเงี้ยมันก็น่าเบื่อค่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันมาเป็น3-4กลิ่นได้ยังไงก็คือเหตุผลนี้ใช่ไหมคะที่ทรายคิดอ่ะ
ใช่ค่ะคือทรายจะบอกลูกค้าตลอดว่าเวลาใช้น้ำหอมไม่ใช่ว่าจะมัดใจกับแฟนเราอย่างเดียวอย่าฉีดน้ำหอมเดิมๆซ้ำๆเพราะว่ามันทำให้แบบดูน่าเบื่อดูจำเจใช่ค่ะแบบนึง
มันชินนะเนาะอืมมันก็เหมือนกับแต่งตัว
แล้วทดลองนานไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ทรายทดลองนานไหม
ประมาณ เกือบ2 ปีค่ะ
กว่าจะออกมาเป็น
โอ
ใช่ค่ะ
้
กลิ่นแบบนี้ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเวลาที่เราจะทำน้ำหอมขวดหนึ่ง เรามีส่วนผสมหลายหลายกลิ่นทั้งหัวน้ำหอมทั้งตัว
ใช่
oil อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยสภาพบ้านเราแล้วมันก็จะต้องค่อนข้างใช้เวลาในการ
อืม
test นานเพื่อให้กลิ่นติดทนนานแล้วก็ไม่เพี้ยนเพราะฉะนั้นเราเลือกให้ดีที่สุดให้เหมาะสมกับสภาพของเมืองไทยมากที่สุดเพราะว่าเมืองไทยอ่ะ
ใช่ อากาศมันร้อน
อากาศร้อนแล้วก็คนเหงื่อเยอะ
โอ้แล้วขวด
เวลาใช้มันจะไม่ทนแล้วกลิ่นก็จะเพี้ยนค่ะ
งั้นก็อุปสรรคตรง
เราก็เลยมาจบที่หัวน้ำหอมจากฝรั่งเศส
ใช่ ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศส
และสำหรับอิฟราล่ะคะ
IFRA เป็นสถาบันของน้ำหอม counter brand ทุก counter brand นะคะ คือต้องผ่าน IFRA มาก่อน คือถ้าสมมุติเราส่งน้ำหอมไปเนี่ย แบรนด์เราต้องไม่ซ้ำกลิ่นกับคนอื่น
เราผ่าน
เราถึงจะผ่าน
ไม่ง่าย
เนี่ย ไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะลงทุนซื้อเนี่ยคุณอย่าไปซื้อของปลอมเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าน้องสายบอกว่าไม่ได้มีแค่น้ำหอมนะจ๊ะแม่
ค่ะ
ตัวโลชั่นด้วย
วันนี้หนูมาปลอม
ตัวไหน
จะบอกว่าอันนี้เป็นรายการแรกที่ทรายเอามาลงเลย
อ่าฮะ
จะเป็น
เพิ่งเคยเห็นน่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น
ปกติจะเห็นอีกอันนึงอ่ะ
โลชั่นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมเลยค่ะ
อุ้ย
โอ้
นี่
ใช่ค่ะ
ย
นี่เป็นกลิ่นของอันไหนคะน้อง
ผสมมา
Fin in
ทรายคะ
ผสมมา
Love ค่ะ
กลิ่นแดงแดงเลยใช่ไหมฟินอินเลิฟก็ฟินอินเลิฟเลยฟิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฟินแบล็ก
นแบล็ก ก็
Fin in Black ค่ะ
กินดีจัง
ฟินอินแบล็กเลย
จะบอกว่า2กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ลูกค้าถามมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะทำโลชั่นเป็นครีมเป็นกลิ่นเดียวกัน
เป็นครีม วันนี้เลยจัดให้
ใช่ค่ะ
กลิ่นเดียว
เป็นไงอ่ะ
คือ ขวดน้ำหอมเป็นยังไงคือโลชั่นเป็น
พูดดีมากอ่ะ
อยากเขาถามว่าเป็นไงอะไรให้
แบบนั้นเลย
test ให้
ฟินนะฟินสมชื่อ
จริงเหรอ ฟินจริงๆฟินจริง
มันเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ๆเดี๋ยวก่อนนะ
รู้สึกว่ามันจะต้องติด
โอ้โห
สม
มากอ่ะ
มติเราใช้แต่โลชั่นก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วถ้าตามไปด้วยน้ำหอมด้วยล่ะคะ
จะทำให้ความหอมติดทนนานมาก
ก็ยิ่งทนไปใหญ่เลย
แล้วมีขายหรือยังอ่ะโลชั่น
ไม่มีขายค่ะ
ฮะ
วันนี้เอามาแถมให้ในโปรโมชั่น
คุณผู้ชมคะรายการผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังเป็นที่แรก
ยังไง
จะบอกเป็นที่แรกด้วยค่ะ
นะคะที่เราจะได้โปรนี้
ปกติเนี่ยน้ำหอมขวดละ 999 บาท ถ้าซื้อ
ค่ะ
2 ขวด วันนี้จะแถมฟรีให้ขวดหนึ่ง แล้วก็จะแถมให้โลชั่นอีก
อ่า
2 หลอด
โอ้โห
ค่ะ
อ่า
ในราคาเพียง 1,990 ค่ะ
โอ้โห
ก็จะได้ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันค่ะ
ถ้าเป็นราคาเต็ม 4,650 บาทคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้คุณจ่ายเพียง
ใช่ค่ะ ค่ะ 1,990 เราจะบอกว่าเป็นรายการแรกและรายการเดียวที่มาด้วยเพราะว่าของตั้งแต่คือยังไม่ออกรายการคือเกลี้ยงหมดแล้ว
คุณผู้ชมถ้าไม่ซื้อวันนี้คุณไม่รู้จะไปซื้อ
ไม่มีขายจริง
ขาย
วันไหนแล้วโทรเดี๋ยวนี้โทรตอนนี้
ๆค่ะ
เออ
ที่หมายเลข
020300033 ค่ะ หรือว่า
นี่
LINE แอดที่ @fin56 ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
แล้ว
ค่ะ
หลอดสวยนะเข้าใจออกแบบแพ็ก
ใช่ค่ะ
ไม่
เกจสวยด้วย
แล้วกลิ่นละมุนชอบมากเลย
หอมมากค่ะ
และใจร้ายเนาะ ทำหลอดแบบว่าเอาวะเอาเท่านี้แหละนึกออกไหม
ไม่หยาบอ่ะ
ไม่มีขายไม่มีขาย
แต่มันหอมมากเลยอ่ะบอก
ค่ะ
นะ
โปรของเราวันนี้
ย้ำโปรอีกทีนะคะ
ค่ะ
น้ำหอมมาดามฟินนะคะ3ขวดนะคะปกติ 3,780 บาทวันนี้จ่าย
อืม
อ่าฮะ
เพียง 1,990 บาทแถมโลชั่นฟินอินแบล็กกับ
ค่ะ
ฟิน love
ฟินอินเลิฟอีก 2หลอดจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
หลายๆคนมักจะคิดว่าการที่มีเงินเยอะๆเท่านั้นถึงจะใช้น้ำหอมคุณภาพดีจากฝรั่งเศสแบบนี้ได้
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าหมดยุคหมดสมัยแล้วที่คุณคิดแบบนั้นผู้หญิงคนนี้เป็น
อืม
เนาะ
อีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ทรนงมาก
ค่ะ
กล้าคิดกล้าลงทุนแล้วก็กล้าที่จะจัดโปรมาดามฟินขอบคุณทรายมากค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โทรเดี๋ยวนี้เลยคุณผู้ชมโทรที่
020300033
หรือ LINE add มาก็ได้นะคะฟิน 56 งวดนี้ค่ะคุณคะ
56 ค่ะ
คำคมไฮจัดให้น้องทราย
คำคมค่ะเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมค่ะทำธุรกิจให้มองการไกล อยากได้คนรู้ใจ ให้มองมาทานดิฉันในทาน
แหมมีติดด้วย
อยากให้คนทาน
เออเออเออ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา
ค่ะ
11:30 น.วันนี้ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี